วันศุกร์หรรษาปาร์ตี้จ้า เดียนมากับเมนูกับแกล้มฉลองวันศุกร์วันหยุดของเดียน กับเมนูยำคอหมูย่างปลาร้านัวแซ่บๆเลยจ้า สองสามวันมานี้เดียนอยากแอบแซ่บมาก เลยเดินไปดูวัตถุดิบที่ตลาด เจอคอหมูสวยๆแล้วเปรี้ยวปาก อยากรับประทานก็เลยนำมาย่างซะเลย แต่ย่างธรรมดามันก็จะไม่แซ่บ เลยนำมายำสักหน่อย บอกเลยว่ารสไม่ไหว ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกหมักคอหมูกันก่อน เตรียมคอหมูไว้ให้พร้อม เดียนจะหมักด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส พริกไทย น้ำตาลปี๊บ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เพื่อความเข้าเนื้อเดียนขอหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ เมื่อครบเวลาแล้วนำมาย่างได้เลย ย่างคอหมูเลยโถเดียนก็ใช้เตาไฟฟ้าง่ายๆที่บ้านนี่แหละค่ะ แต่ถ้าบ้านใครมีเตาถ่านก็จะดีเลยนะ เพราะว่าจะหอมมากกว่านั่นเอง ระหว่างย่างพลิกไปมาด้วยนะจ๊ะ เพื่อให้สุกทั่วถึงกัน สังเกตค่ะ เมื่อคอหมูเริ่มสุกจะมีสีน้ำตาลเข้มคล้ายสีกล้วยแขก นำลงมาหั่นได้เลยเธอ โอ้โห ดูสีสิคะ สุกกำลังดีน่าทานสุดๆ หั่นเป็นชิ้นยาวๆ สวยๆ พอดีคำแบบนี้เลยนะจ๊ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราไปเตรียมยำกัน ขั้นตอนการยำ เทน้ำปลาลงภาชนะผสม ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บ พริกโขลก มะนาว บีบแล้วก็ใส่ลงไปทั้งเปลือกแบบนี้เลยจ้ะ จากนั้นบี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดี เทคอหมูลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยหอมแขก ผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน โอ้โห น้ำลายสอสุดๆ ดูสีสิคะ เปรี้ยวปากไม่ไหว เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วตักลงเสิร์ฟกันเลย คอหมูชิ้นใหญ่แซ่บๆเด้อพี่น้อง ตักใส่ไปให้เต็มๆจานเลยค่ะ เมื่อได้ตามต้องการแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูยำคอหมูย่างปลาร้านัว หอมนัวกลิ่นปลาร้าเวอร์แซ่บฟุ้งไปทั่วบ้านเลยจ้ะ เมนูนี้แหละที่เหมาะกับสาวนักเที่ยวอย่างเรา ปาร์ตี้ซะหน่อย แต่ไม่ไปไหนไกลค่ะ ทำกินเองแซ่บๆอยู่บ้าน สุขสันต์วันศุกร์นะจ๊ะ จัดเลยค่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจับยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า